ทักทายสบายดีพี่น้องมาทุกคนมาติดตามมันกันเลยสแกลสิเกิดใกล้เลยทุกคน มาเกิดใกล้นำกันเด้อเกิดใกล้นะใกล้สักสแกลน้อยหรือหลายมาเบิ่งนำกันเด้อทุกคนสแกลหากระเลงนี่ กู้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  กู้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  มาเบิ่งนำกันเลยทุกคนไก่สแกลนะคอกอาทิตย์ยังหมดทันแล้วนะทุกคน หากะ ยังด้านทางหน้ากับทางมุ่งหลังมัน หากเลี้ยงใกล้ได้ส่ง สามทิศหนึ่งนะทุกคนใกล้อายเฮอเลงใกล้ตัวเองนะตายภาครับหมดกับมันเฮเนี่ย เออแต่ใกล้อายมาเฮอรับเลงใกล้อาย หากได้ใกล้สี่ห้าเมกู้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 เออ กู้กู้มันทันได้มาบ่ทุกคนมันไปหากินนะใกล้ก็ไม่ได้ใกล้ชาวแคบโตหมูเฮอทาน อายน้องแหละเฮอเลง พอได้ มีไก่เลี้ยงเอาลูกปั่นกัน ไก่สี่ห้าตัวทุกคนเอ้ยแก้วนะ ก็เริ่มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไก่เลี้ยงอยู่หน้าแต่เก่ามันเฮหมดเป็ดก็เฮจนเบิด ไก่ก็เฮก็เลยตั้งโตขอน้ำอายน้ำน้องมาเลี้ยงไหม กู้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 เออ กู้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 เออจะไปทางไหนเบิดแล้วไก่แล้วกู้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  กู้ กู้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  ทุกคนเอ้ยไก่กับบ่มากู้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 เออ กู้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  กู้ กู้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 เก็บไปสมมติไก่ไม่ละอ่อนสองสามแม่นะ เห็นแม่ละอ่อนแม่มาแม่เดียวกู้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 เหรอ กู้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 เหรอ กู้ กู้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 เหรอ กู้ กู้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 เหรอเป็ดกระสาบโตทุกคนเลยไก่ก็ กระจะกระจาย มีมาซ้ำจักมันไปใช่ไหม กู้กู้กู้หมดที่แหละไก่สะแก้วกับแม่ละอ่อนโฉกโตแล้วก็ มันมีมาแม่ละอ่อน เป็ดสาบโตก็เห็นแต่โฉง คนเอ้ย เป็ดไก่หักกะเล้งใหม่โคกเอาไปทันแล้วเห็ดกันนะ ยังมุ่งหลัง นะ ยังด้านทางหน้ากับมุ่งหลังทุกคนนะเคาะไก่เขาเป็ดกับทันแล้วเธอ มาแล้วกู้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  กู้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  กู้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  กู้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 ตัวน้อยตัวใหญ่ทุกคนนะ ไก่หากระเลง ยังไม่ได้หลายดอกไก่สี่ห้าแม่ หากระเลง กู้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 เออ กู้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 เออ ชีวิตประจำวันสาวแก้วก็บัดนี้ละเฮ็ดไปปอดแปดแปดมาเถอะทุกคนเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวแก้วเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อทุกคนเด้อเพราะให้สาวแก้วมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคน ขอขอบใจ